ครับสวัสดีครับ นี่ มาเบิ่งแตงครับนี่ขั้นตอนนี้อายุ ห้าสิบมื้อครับนี่
บ่สูงก็ดีดี
นี่ครับนี่
ง่าย
แตงอายุห้าสิบมื้อครับนี่
เขียว
ลูกก็สิ สองโลขึ้นแล้วนะครับนี่เบิ่งเบิ่งครับนี่ ก็สิหายาเวลาฉีดยากันอันนี้แน่ก็ย่างยากล่ะครับเบิ่งเบิ่งทีละครับ อายุห้าสิบสองมื้อครับนี่ กำลังงามเลยครับ
อู้ยังเกือบโลแล้วนี่ถึง
นี่ครับ ครับนี่ นี่ครับอายุห้าสิบสองมื้อนี่ เบิ่งเบิ่งครับนี่ เบิ่งครับนี่ ลูกของเพิ่นนี่ นี่ครับ นี่ หน่วยเพิ่นครับนี่ หน่วยเพิ่นสิซ้อนใบจั่งซี้ครับนี่ นี่ครับนี่ เป็นหมกแตงอันใบหนาครับนี่ แนมบ่ค่อยเห็นหน่วยดอกครับเบิ่งเบิ่งครับ นี่ นี่ครับนี่ ซอยได้เลยครับนั่นไร่นี่ ไร่กาครับนี่ มาเบิ่งหว่างนี้ครับนี่มันโอ้ เป็นงามแฮงครับนี่หว่างนี้มุงกันเลย นี่ครับนี่ อืมนี่ทีละหน่วยครับนี่ เปิดหาวครับนี่ นี่นี่ครับนี่นี่นั่น นี่ครับนี่ ตัวนี้มันเป็นพันธุ์กินสัน กินสันเล็กครับนี่ พันธุ์นี้เฮ็ดง่ายครับนี่ มาเฮ็ดง่ายเอาโลดล่ะครับนี่ เห็นว่ามุงๆสินี่นี่ครับมันเป็นสิรีอยู่จั่งซี้ครับนี่ นั่นนะครับนั่นเป็นสิรีอยู่จั่งซั้นใบเพิ่นนี่มาปกคลุมเบิด ใบอย่างหนาเลยครับนี่ คือสิ สงกรานต์พอดีล่ะครับได้เก็บ นะครับบัดมื้อเก็บ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งครับบัดนี้